มาหาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่ทุ่งนาคือเก่าทุกคน เงินหายาก มาหากินผักกินหญ้าพี้ละ ผักอันนี้หมู่เจ้าเคยกินบ่ พี่น้องคนไทยนี่ กินบ่เป็นดอก เพิ่นว่าหญ้า ผักเด้อนี่เด้อ ผักเด้อ บ่แม่นหญ้าเด้อนี่ เจ้าว่าแม่ปังหากินตั้งแต่หญ้า พี่น้องคนไทยเพิ่นบ่เคยกินหญ้าแบบนี้เนาะ ควายก็กินได้ คนก็กินได้ กินง่ายๆ ทุกมื้อนี้เงินแฮ่งหายากเนาะ มาเบิ่งแนวกินข่อยไหมทุกคน มาแย่งอาหารควาย กินง่ายๆ มาเบิ่งอาหารข่อยเด้อทุกคน ควายมากินหมด เพราะว่าควายมากินหญ้า ควายมาอาบน้ำอยู่นี่เนาะ ควายก็ได้มากินหมด เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินมาติ เอาไปซุปใส่บักงาขาวไหมทุกคน ลวกแล้วก็ซุปใส่บักงาขาว แซ่บแซ่บเด้ เบิ่งพี่น้องคนไทยสิมาถามเฮ็ดจั่งใดกิน <laughs> ผักหญ้าหวังทุกคน ถ้าคนกินบ่เป็นก็สิว่าหญ้าเนาะ เป็นผักแม่พี่น้อง แซ่บเด้ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ <laughs> คันเฮ็ดซุปบ่เป็นมาถามแม่ปังเด้อ พี่น้องคนไทยว่ายายนี่กินหญ้าว่าซั่น บ่แม่นหญ้าเด้อพี่น้อง ผัก หมู่เจ้ากินบ่เป็นเนาะ ก็คือหญ้าแหละเนาะ แม่ปังเป็นคนบ้านป่า เป็นคนบ้านนอก ก็เลยกินเป็น หากินง่าย